ครับยิ้วนะครับนะ รถสตอรี่ละปล่อยคลิปช่องลุงมงคลหาข่าวจะฝากกดติดตามด้วยนะคะนะครับก็ยังมีอีกช่องหนึ่งครับลุงมงคลหาข่าวดีจัดนะครับนะอันนั้นก็จะออกเป็นคลิปนะครับอ่านะครับชื่อสนมลุงแต่ละคนนะหนูขำกิ้งเลยค่ะคุณปานะครับสนมหอยสดสนมหอยเสียบนะครับสนมเสียบหอยนะครับนะนะครับสนมหอยเสียบก็รับสมัครคนมาเสียบหอยนะครับนะ อ่าปเวนานะครับภูมินารานะครับมาจากตั้มก่อการดีขอบคุณมากค่ะแล้วอุดหนุนพี่ตั้มหรือยังพี่ตั้มก่อการดีไอดีไลน์นะครับตั้มใบยอเจ็ดแปดเก้านะครับนะขายปลาสลิดนะครับนะกิโลเท่าไหร่นะครับกดติดตามในไลน์ไอดีได้นะครับตั้มใบยอนะครับ ที ยู เอ็ม บี เอ ไอ นะครับ วาย โอ นะครับเจ็ดแปดเก้านะครับตั้มใบยอนะครับนะราคาคุยกันในไลน์เองนะครับนะถ้าคุยฟรีๆเดี๋ยวพี่ตั้มแจกฟรีให้ก็ได้นะครับถ้าเจอมาช้าเลยนะครับยิวนะครับอุ้ยแดดส่องนะครับอาตาค่าเกาะหิงนะครับนะอาแดดมันส่องเนี่ยตาข่ายมันเกาะหีนะครับ อ่าน้องแก้วน้องแก้วชันเนี่ยกับสนมหมอยสดรสสตอรี่ยศพัฒนะครับมาแล้วจักรพรรดิเองโอ้ได้จีนห่อก็มานะวังนี้นะครับนะจริงห่อลุงลุงอ่ะใกล้แล้วนะใกล้พังแล้วนะครับอ้าวละครับนะเหลืออีกหกคงนะครับเหลืออีกหกคงนะครับเหลียวเหลียวก็พังแล้วนะครับนะนะครับเอาพอแล้วสนมหอยเสียบไม่ต้องไปล้างเหแล้วนะครับนะไม่ต้องไปล้างเหที่บ่อปลาแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเหลียวปลาตายหมกนะครับอืม ล้างเหที่บ่อปลาบ่อยๆนี่น้ำมันจะใสเกินนะครับ ลุงมงคลอ่ะมอมแมมตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนะ อ่าจีรภาลักษณ์ลุงมงคลมอมแมมตายไปอีก ตัวแล้วนะแต่ไรนะครับ โอ้นะครับเนาะ เอ๊นะครับมันมันหมามันแข็งแรงอยู่นะครับลุงมงคลก็แปลก นะครับผู้ลุงมงคลแปลกนะครับหมามันแข็งแรงอยู่นะครับ เอ่อมันต้องเอาไว้ในกรงแล้วนะครับเนาะต้องเก็บมาไว้ในกรงแล้วอย่างนั้นนะครับ อ่ายาวไปยาวไปหนึ่งพันไลค์จ้านะครับใครลืมกดไลค์นะน้องแก้วนะครับอาเจเซเว่นนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เหลืออีกสี่คนนะครับนะ อายาวไปหนึ่งพันไลค์จ้านะครับคนวิมลทิพย์อีกห้าตัวปูหลนโคราชนะครับเทพลีโอเทวดาพาดูยิวหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับเนาะคุณภูมิศิริสวัสดีครับลุงมงคลและทุกทุกท่านจิรภาลักชาตินะครับสงสารลูกหมาพึ่งไปหาหมอมานะครับโอ้นะครับลุงมงคลนะเชื่อเลยนะครับคนพวกนี้นะครับ <coughs> นะครับ นะครับเชื่อเลยนะครับคนพวกนี้ก็คือนะครับถ้าหมาหมดเมื่อไหร่นี่นะครับน้าแตนี่มันคนเข้าหาง่าย อ่าคนจะเข้าหาน้าแตง่ายไงถ้าหมามันหมดเมื่อไหร่นี่นะนะครับเออแล้วใครจะไปเลี้ยงทันนะครับ นะครับหมามันต้องเอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆพอโตๆหน่อยๆเนี่ยกว่ามันจะโตได้หมามันต้องนะครับให้แม่มันสอนเห่าอะไรเห่าหมาใช้เวลาหลายเดือนนะครับ อ่านะครับตุ้ยสีกรนะครับมาแล้วคุณสุภาพตายสองตัวเลยเหรอนะครับ เออหนึ่งพันแล้วเว้ยรถสตอรี่ขอบคุณมากนะครับนะอู้ตั้งแต่มาอยู่ฝั่งนี้เพิ่งจะเห็นพันครั้งแรก นะอืม เพิ่งจะเห็นพันไลค์ครั้งแรกนะครับขอบคุณมากนะครับคุณวิมลทิพย์นับถอยหลังยอดหนึ่งพันนะครับชัยโยถึงพันแล้วนะครับคุณยินดีขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกๆช่องนะครับนะทางฝั่งเขาเรียกว่าพันธมิตรนะช่วยส่งเสริมและมากดติดตามสนับสนุนเพื่อไม่ให้ เราไปพ่ายแพ้ฝั่งนู้นโดยง่ายดายนะครับนะก็ถือเป็นกำลังใจนะครับหาสาระดีๆมาคุยกันนะครับนะเห็นไหมล่ะนั่นแหละครับดูได้ว่าฝั่งนู้นเขาจะเป็นยังไงกันดิ้นตายกันแดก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 แล้วนะครับนะ ชะตาพรนะครับสวัสดีจีเจ Google นะครับนั่นก็เป็น เอฟ ซี เก่าแก่นะครับกันแต่มาแต่ไหนแต่ไรนะครับไปอยู่ฝั่งไหน ไอ จี เอ่อ ไอ เจ Google ก็ตามกันไปอยู่ด้วยกันนะครับนะ ลุงมงคลไปทางไหนเราไปทางนั้นนะครับไลฟ์หน้าแปดพันลุงนะครับคุณสุภาพขอบคุณมากนะครับนะแตงโมพาโลครบแล้วไปหาน้าแต่ก่อนครับนะครับเจอกันรอบดึกครับขอบคุณมากนะครับนะนะครับก็ได้เวลาพอดีนะครับเราโหลไปที่บ้านน้าเตดีกว่านะครับนะเออนะครับไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับนะที่มาช่วยอุดหนุนนะครับแล้วก็ดูนะครับนะเพื่อความสนุกสนานได้รับความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะดูพฤติกรรมคุยพฤติกรรมของจำเลยนะครับเดี๋ยวนี้สื่อไปถึงพ่อตาแล้วนะครับนะสวัสดีครับ